โอ้ เส้น200 กรัมเส้นเนี่ย เส้นสีเขียวกับเส้นสีชมพู200 กรัม โอ้ยสมันแตนแล้วพี่น้องเบิ้งเอา มันน่ะเลิศสมันแตน มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซยออกมาโซย มาโซยยำขนมจีนกับยายชมพู ปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายมาซอยข่อยแน่บ่ <laughs> แล้วสมการแล้วมือไหนกับมือนั่น <laughs> เห็นว่า <laughs> ลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้องสุขุทุกคน แล้วสมการแล้วหิมะมาที่นี่มากินอันนี้น้ำกันคนน่ะ มันเป็นอหย่างก่อนเพิ่นเอิญน่ะยำ นี่โอ้ยจังพระเจ้าจังสิเห็นอันทั้งผักทั้งขนมเส้นทั้งอันนั้นทั้งอันนี้เนาะจ้ะเนาะผู้ใดบ่เข้ามาเป็นหนอนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ใบบักกูดกดรูปให้ใจให้แน่เป็นตาแซ่บอีหลีจ้ะยายเป็นตาแซ่บบ่ พูดนะ เบิ่งเอา เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บ บัดที่นี่หิมะบัดที่นี่ขอบคุณสำหรับรูปหัวใจด้วยจ้าสวัสดีค่ะแม่สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายชมเบิ่งผักคุณนะ ผัก พี่น้องเอ้ย สะใจถึงใจเธอแล้วหรือยังบอก <laughs> นั่งดีก่อน อากาศดีอยู่ได้มือนี่ฝนมาตกแต่ว่ามันจะหนาวอยู่ มันจะหนาวอยู่คนน่ะโอ้เสียก็อยากใช่มันอยากโซ่เนาะสูตรเสียก็ได้ เสียนี่ราคาแพงค่ะ เสียนี้นะ ราคาอย่างเขาเดินอย่างก่อนหาซื้อไม่ได้ เนี่ย น่ากินมากค่ะยายเป็นจะแสบก่อนเสื้อตัวนี้นี่ ราคาค่างวดหาซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีขาย มา เสื้อ เนี่ย ราคาค่างวดหาซื้อไม่ได้ได้เสียตัวนี้ <laughs> มันไม่มีขายไง <laughs> มีตัวเดียวในโลก ซูเปอร์เสียบ่มีตัวเดียวในโลกได้เสียตัวนี้ที่บอกให้ ยำขนมจีนใส่ปลาทูแล้วก็ใส่บักแตงพร้อม ประเทศไทยฮ้อนสุดๆเลยอันดูแลจากของเนื้อใส่บักแตงพร้อมแล้วก็ที่แน่ๆใส่ถาดนี่แหละแล้วก็มาใส่ปากมันแซ่บอีหลีบุ <laughs> เชียดจนดีจ้ะพี่น้องสุขุสู้คน สีลุยเลยบัดที่นี่ มาโซยกันโซยกันอันนี้ก่อนอื่นนี่สิคุยอันนี้เป็นอัน เพิ่นอื่นอย่างกับปลาทูจ้ะ น่ากินจังยายหิมะหิมะน่ากินกับหิมะลูกหล่ะปลาทูจ้ะปลาทูสองโตปลาทูสองโตยำปลาทูใส่ขนมจีน ปลาแข้ง ปลาแข้งอยู่สวนมันแก่ไปเลย มันแก่ครับ เก็บสวนเนี่ยปลาแข้งปลอดสารพิษพุ่นพะไน ทำความสะอาดด้วยในสวนครัวพุ่น แข้ง อยู่ในสวนครัวน่ะ ที่บอกให้ เนี่ยเด็ดไป เด็ดไป ตอนนั้นก็เด็ดไปแล้วเด้ บัดนี้มาเด็ดให้พวกเจ้าเบิ่งอีก มันแซ่บพี่น้องเลยบักแข้งปลอดสารพิษ มันแซ่บแซ่บบักแข้งเขาปลูกเองซะมันแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยอีหลีตัว ไม่ได้เว่าเล่น มันบ่หืนบ่ขมบ่อย่างนี้มันแซ่บบักแข้งเขาปลูกเองอ่ะปลอดสารพิษไง มากินนี่ซ่อนอยู่ใส่ละโอ้ยซ่อนกับบ่ได้เอามาตัวนี้เอามาแต่ส้ม บ่ พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกกูทุกคนลืมสวัสดีพวกเจ้าเนาะ ลืม ขอบคุณสำหรับลุงหัวใจ ที่สูบเสร็จให้มึง โอ้ เส้น200 กรัมเส้นเนี่ย เส้นสีเขียวกับเส้นสีชมพู200 กรัมสวัสดีค่ะยายสวัสดีนะคะ เบิ่งเอา มันสิกินเหลียบ่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา มันรสมันแต่ สูบทีเดียวนี่หมดนี่ ขอลาทีขอลาไปวัดทีไปเผา <laughs> เอามันไปเผาเอามันไปเผาเอามันไปเผา <laughs> บ่ทันได้กินอยู่ติยายกำลังกินลูกหล่ะมากินกัน แซ่บ แซ่บบ่ยายแซ่บ อีหลี ปลาทู อ่านข้อความบ่ทันแต่จะด่ากันนะ แสดงว่าท้องเจ้าดีนะดีท้องดีอีหลี กินเหมือนไม่ได้หมด ของมักขนมเส้นเนี่ย200 กรัมขนมเส้นอ่ะ ถุงละ100 กรัม เฮ็ด2 ถุงกับ200 กรัม เลิศเหมือนกันพี่น้อง มันเส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง เบิ่งเอาเส้นมันบ่ขาดเด้ เส้นเหนียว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 นุ่มเส้นบ่ขาดเด้ เบิ่งเอา ให้เบิ่งนี่เบิ่งจ่าๆเล่นบ่ ขนมจีนเด้นี่จะบอกให้ บ่แม่นเส้นมีเส้นเล็กเด้นี่ เห็นมันยาวแล้วถู ส่วนมันสิขาดกูก็หายใจบ่ทัน หาแดกด่างมึงโอ้ย หายใจบ่ทัน เส้นยาวขาดยาวเนี่ยโอ้ยเพิ่นไม่ฮอดใบชะพูเพิ่นบอกใบชะพูข้างสวมทีผู้น่ะใบไม้สดๆงามๆเลยวันใบโพ ผู้น่ะ ใบชะพูใบชะพูข้างสวมทีพี่น้องเอ้ย กินเข้าไปผู้น่ะผักนี่ประโยชน์คุยบัดที่นี่ พี่น้องเอ้ยผู้น่ะคุย ผู้ใดอยากรู้ว่าอีหยังเขาเบิ่งคลิปว่างั้นเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่ามันคืออีหยัง มันแซ่บบ่แซ่บเขาไปเบิ่งโลดเคียงปรุงปรุงเทียเดียวแล้วเลยบ่ต้อง ปรุงหลายเทีย อีหยังนี่831507เอา1ใบขยายโอเคเดี๋ยวยายเค็ดคลิปกินข้าวกันลูก ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ขายพี่น้อง <laughs> เอาปานนี้แหละเอาสู่มาซื้อลอตเตอรี่ผู้ใดสิซื้อ ผักงามครับงามคนกินเหรอ งามบ่งามเบิ่งคนกินไปหรอ ขอโทษกับไผกินบ่สุภาพ กินบ่สุภาพพี่น้อง เพราะว่าพญายสุภาพไปเรียกตั้ง ช่วงนี้เป็นช่วงสิเรียกตั้งไปหาเสียงอยู่ พญายสุภาพไปหาเสียงบ่ใช่นะ ตาแซ่บแต่ยายอุ้ยแซ่บ แซ่บอีหลีลูกล่ะ แซ่บอีหลี ขอโทษขออภัยพญายสุภาพไปหาเสียงช่วงนี้ช่วงหาเสียง กินเป็นตาแซ่บนะยายมันแซ่บลูกหลานมันแซ่บไปหลีเลยลูกหลานลูกหลานลูกค้ำลูกนาง พูดนะ พักอ่ะ แซ่บบ่ยายแซ่บแซ่บกินหมดหรือกินหมดตะหน่อโอ้ยกินบ่หมดบ่เห็ดเลยโดนพูดนะพูดนะกินข้ามบักใหญ่ๆ มันสะใจ แซ่บ กินหลายมาตั้งแต่น้อยๆแล้ว ว่ามันหัวก็มากินหลายเลย อยู่ว่าไงให้ตั้งแต่น้อยๆ กินข้าวอยู่ กินเร็วกว่าหมู กินหลายกว่าหมูกินโปมกว่าหมู โดนตีมือรู้กับพ้องนั่น มันยังเครียดโดนตีมือมาแล้วกินข้าวเครียดมันนี่ขัดพระเข่าบ่กินบ่กินหมูพันกินเหมือนก่อน ต่อจากนั้นบ่ขัดพระเข่าจ้าเทียคันขัดพระเข่านี่ไม่ได้กินข้าวอดเป็นสั่นเราสมัยก่อนเนาะพ่อแม่บ่ตามใจเด้ครอบครัวเขาทุกข์ยากปากเปียกบ่ล่ะ บาดที่นี่ กินแล้วบาดที่บ่ขัดพระเข่าแล้วบาดที่นี่โอ้ย กินเร็วกินข้ามไงกินได้หลายได้กินหลายกว่าหมูมึงจะจื้อวะ คือกับจิกมันหลาย มันก็เลยบอกอ้วน มันก็อ้วนอยู่เลย มันหลังบอกอ้วนอืดหืดนะมันอ้วนเป็นตาหักเจาะอ้อ มันอ้วนสมส่วนคือสูบเสียนแล้วบัดนี้ นะ เส้นเหนียวครับ เส้นเหนียวเส้นบ่ขาดเส้นไปขาดในท้องครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แฟนๆทุกคนถูกแล้ว รักน้อยๆจะขอให้นานๆ สวัสดีค่ะ แซ่บ หน่อยไม่อยากผักมันแซ่บเลยคุณผัก ม้วนใส่คือหัวคือหัวโดดไปหน่อย ทรงผมขึ้นหนาฮักแต่ขอบคุณหลายๆด้วยกันมานะ กินกัน งามคือเก่านะจ๊ะงามคือเก่า ร้อยตีสมัคร คนผู้เก่าก็งามคือเก่าน่ะ แต่เป็นสาวผู้งามเด้ เป็นสาวผู้ให้ผู้ให้เด้มันมีแฟนน้ำเพิ่นเพราะว่าผู้ให้ไง บอกค่ะ ไม่อยากเข้าบ้านหรอก มาบ้านกันเหลียงนี่ บ้านกันเหลียง จุมพ้นเลี้ยงหน่อย ขอนแก่น ฉันพูดขี้ไหลของมึง ตอนเป็นสาว บ่มีผู้ใดไม่มักเลยเพราะขี้ไหลไง ผู้น้อยๆดำๆเรียนหนังสือก็ปึ๊บปึ๊บ โดนกูตีโดนกูบิดขี้โผกซุมือกูก็ได้เป็นตาน้อยตานายเลย บิดขี้โผกโอ้ยบิดขึ้นบิดขึ้นบิดขึ้นห้าขวบมึงเอ้ยจะหลอกจะด่าคู่กับบ่ได้ กลับมาบ้านมาฟ้องแม่แม่ก็ว่ามึงก็ต้องตั้งใจเรียนต้นมอเนาะ กันบ่อยากให้เพิ่นบิดขี้โผกคันแม่สมัยนี้คู่บิดขี้โผกลูกเบิ่งดูหรอเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแต่เมื่อก่อนโอ้ยโดนคู่ตีแบบบ้างสุดยอดเลย เรียนหนังสือบ่เก่งเลยแบมือมาเอาไม้บรรทัด บ่แม่นเอาแบบหม่องแปรๆได้หม่องคมมันได้แบบหม่องสันมันน่ะไปยับยาวโอ้ สิให้ก็บ่ได้อายหมู่พี่น้องเอ้ย แฮงตีบัดนี้ตีหม่องก้นบัดที่นี่ให้ฮื้อกระโปรงขึ้นบัดที่นี่เอาการสนมาตีสมัยก่อนครูเอาการสนมาตีอยู่หน้าเสาธง สิให้ก็บ่ได้อายหมู่พี่น้องเอ้ย มาโรงเรียนสายสายเพราะหยังเพราะว่าซอยแม่เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่บ้านไงมันก็เลยสายไง เหมือนอยู่ เหมือนอยู่มามากินกัน แซ่บ สมัยก่อนคู่โหดเลยคู่โหดค่ะ ผู้ใดอ่านบ่ออกนี่ขึ้นไปแบบว่า ร้องเพลงชาติบ่ได้เนี่ยเว้ยโดนแล้วนะเวลาร้องเพลงชาติเขาเลี้ยงแถวให้ร้องเพลงชาติเนาะประเทศไทยรวมเยียดเยียชาติคือไทยเลย เป็นประชาหลัก ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลนวลในนวลไม้รักสมัคคีแล้ว ไทยนี่รักสงบ แต่ก็ลบไม่ขาดตาไปหายขาดไปหายขาดมาที
ขออนุญาต
เส้นมันยาว โหดโห เส้นยาวเป็น10 กิโลขอให้หายใจก่อนโอ้ยเส้นยังมันยาวอุบัติโปร เส้นยาว ไม่ได้เลิกกับแม่ตาโอ้ยขอกินน้ำก่อนพี่น้องเผ็ดกับเผ็ดเส้นกันยาว รอให้มันขาดมันก็บ่ขาดจ้าเสีย กินน้ำเหยียบมืดแก้ว โอ้ยพี่น้อง เส้นยาว หายใจน้ำกับบ่ทันเผ็ดแห้ง เผ็ดอีหลีเบิ้งสีสันมันโดดเผ็ดเบิ้งหน้าก็หูเผ็ด เผ็ดหลายเผ็ดกระรอกเผ็ดกระเดกพี่น้อง มากินน้ำกัน โอ้เผ็ดแห้งโอ้กินผักแก้มกันหมด พ่อจะแม่อันนี้ก็ซิดซิดอย่าซิดอย่าซิด ซิดก็บอก บอกว่าอย่าซิดอย่าซิด มันเรียกอะไรบอกมือกู อ๋อ เจ็บ โอ้ ยังไง นายจำพูเปิดมากกับขำเลยเจ็บกัดมือเจ้าของ กัดมือเจ้าของ ชัวไหลไปหน่อย เกิดเป็นคนแต่มันชัวกัดโอ้เสียสัตว์เกิดหมด มันแซ่บเลยลูกหล่ะ เปิบยั่วๆกินก่อน ยำตึกปักตัวดินนี่มัน ยกลองสักทองแดงไทยพอสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจไพละไพละก็ไม่น่าน้อยใจเอิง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  มันน้อยใจน้อยใจ ยำตึกปักตัวดินไหม มันกัด นี่บ่บักแข้งกับแตกผู้พาในปาก บักแข้งในสวนปลูกเองได้หรอ ปีนเก็บด้วยต้นเมื่อวานน่ะ ยังไง ยาย โตหน่อยหน่อยเจ้าคือกินเข้าไปเอาไปเก็บไว้เหมือนกัน คือตึกซอยกิน คือตึกหลาย คือตึกหลายเลย ทำเองทำเองกินเองนักเลงพอ ทำเองนั่น อ่ะ ทำเองทั้งนั้น ซื้อไปกินมันบ่สะใจนะ ทำเองมันสะใจ แตกปุ๊บปักปุ๊บปัก แบบก็ยิงแบบ สะใจ ให้กินแอมแซ่บกว่าย้ายแม่ให้กินสะใจจ้ะ คือเขากินมาแซ่บ แซ่บ ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยจ้ะนะ มาชิมกัน ขอหยำกัน มันหยำมันอื่นมาลงเนี่ย มันเลิศเหมือนกัน หิวเลยนะน่าหิวก็หิวมากนะ เอาไปอยากกินน้ำเย็นชมพู่นะฉันเห็นกินไหม กินไปแซ่บนะยายแซ่บดีหรอแซ่บแบบ บ้านบ่ลืมหูลืมตา จ้าแซ่บคักจ้า